เหมือนกับว่ามันเป็นแผนที่มัน set up ไว้อะเกิดเหตุการณ์ที่เวเนก่อน เวเนเสร็จปุ๊บมันลามไปอิหร่าน ไปกรีนแลนด์ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับสหรัฐอเมริกา อเมริกากลางอเมริกาใต้เป็นสวนหลังบ้านของอเมริกา ห้ามใครเข้ามายุ่งเด็ดขาด เช่นเดียวกับอิหร่านฮะ เริ่มจากการ sanction ก่อน ห้ามส่งออกน้ำมันเวเนซุเอลา ห้ามใช้เงิน ยู เอส ดอลลาร์ เงินดอลลาร์มันจะเสื่อมค่าอย่างรวดเร็ว มันก็ต้องยึดน้ำมันตรงนี้มาก่อน เพื่อค้ำจุนบัลลังก์ของเงินดอลลาร์ต่อไป สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการ ดีบีซัวเถาวันนี้ผมก็จะมาสรุปสถานการณ์ข่าววิเคราะห์ข่าว เรียกว่าคุยเรื่องข่าวกันให้ฟังนะฮะ ก็อย่างที่เราทราบอยู่สถานการณ์โลกตอนนี้มันกำลังจะเป็นไฟลามทุ่งละครับ เกิดเหตุการณ์แรกนะฮะที่มันจุดเป็นเชื้อเพลิงเป็นประเด็นร้อนก็คืออเมริกาส่งทหารเข้าไปจับตัวประธานาธิบดีมาดูโรของเวเนซุเอลานะฮะเอามาขึ้นศาลที่สหรัฐอเมริกา ท่านผู้ชมก็คงงงว่าเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อยู่ๆจะส่งทหารเข้าไปจับประธานาธิบดีหรือผู้นำของอีกประเทศหนึ่งเอามาประเทศตัวเองมาตัดสิน ซึ่งอันเนี้ยก็คืออเมริกาเขาก็ตั้งตัวเองเป็นศาลโลกนะฮะ จริงๆแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรก อเมริกาทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวผมจะย้อนเหตุการณ์ให้ให้ดูว่าเขาทำอะไรไว้บ้างนะครับ ส่วนพอสถานการณ์ที่เวเนซุเอลาเนี่ยมันก็ยังไม่จบดีนะครับ มันก็เกิดเหตุการณ์ใหม่ละ สหรัฐก็มุ่งเป้าต่อ อย่างที่ผมบอกฮะจั่วหัวเรื่องไว้ว่ามันเป็นลักษณะมันเหมือนไฟลามทุ่งเนี่ย ก็คือจะยึดกรีนแลนด์ละ หลังจากฮึ่มฮึ่มมาหลายรอบนะฮะ แต่ว่ายังไม่ทันลงมืออะไรนะฮะ ปรากฏว่าข่าวที่อิหร่านก็แทรกขึ้นมาซะก่อน เกิดการจลาจลที่อิหร่านอย่างที่เราทราบกันอยู่เนี่ย ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นแผนที่มัน set up ไว้อะ เกิดเหตุการณ์ที่เวเนก่อน เวเนเสร็จปุ๊บมันลามไปอิหร่าน ไปกรีนแลนด์ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับสหรัฐอเมริกาทั้งสิ้นนะฮะ ไม่มีกรณีไหนที่ไม่มีความเชื่อมโยง ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สหรัฐบุกเวเนซุเอลาอย่างที่เราทราบเนี่ย เดิมมันมีสงครามอะไรฮะ สงครามยูเครนนะครับ ก็คือนาโต้รบกับรัสเซียนะฮะ นาโต้ โดยใช้ยูเครนเป็นตัวหมากนะฮะออกหน้าสู้กับรัสเซียท่านไม่สงสัยหรอฮะว่า รัฐบาลยูเครนประเทศยูเครนทรัพยากรก็ไม่มีไม่ใช่ประเทศร่ำรวยอะไรทำไมถึงยืนหยัดโต้กับรัสเซียโดยทหารก็ไม่หมดอาวุธก็ไม่หมดมีเติมมาเรื่อยๆมันมาจากไหนเพราะมันก็ต้องมีคนลงทุนให้ถูกไหมฮะสงครามอย่างท่านไปดูเนี่ยไทยรบกับเขมรเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยวันหนึ่งใช้เท่าไหร่ แล้วทางฝั่งยุโรปเนี่ยฝรั่งมันรบกันเนี่ยแพงกว่าไทยนะฮะอาวุธที่ใช้ก็หลากหลายกว่านะครับยูเครนจะไปยืนระยะยังไงสู้กับรัสเซียเป็นปีๆหลายปีจริงๆอ่ะมันต้องล้มละลายไปตั้งแต่สามเดือนแรกแล้วนะครับอันเนี้ยมันมีของเติมเข้ามาเรื่อยๆทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกนี้คือละครนะฮะเบื้องหลังสงครามเบื้องหลังชาติเล็กเบื้องหลังความขัดแย้งมีมหาอำนาจชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้นนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่ามันเกี่ยวกับอเมริกาทุกสงครามเลยอ่ะถ้ามาดูเรื่องเวเนซุเอลาอ่ะยูเครนนะนะผมพูดมาหลายหลายคลิปละไม่ย้อนนะฮะเวเนซุเอลามันเป็นหลังบ้านอเมริกานะฮะประธานาธิบดีมอนโรพูดไว้ <laughs> ก็เป็นร้อยปีแล้วบอกว่าอันนี้เอ่ออเมริกากลางอเมริกาใต้เป็นส่วนหลังบ้านของอเมริกาห้ามใครเข้ามายุ่งเด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศมหาอำนาจอื่นๆนะยุโรปเอยอะไรก็เอย อะไรก็ตามเนี่ยห้ามมายุ่งตรงนี้นะครับส่วนยุโรปจะไป แผ่ขยายอาณานิคมนะครับในเอเชียในแอฟริกาอะไรก็ว่าไปแต่ห้ามมาแตะหลังบ้านอ่าตอนนั้นอเมริกาสมัยประธานาธิบดีมอนโรเนี่ยยังไม่ได้เป็น มหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลก แต่ก็เป็นเบอร์ใหญ่แล้วล่ะนะครับเป็นเบอร์ใหญ่ละก็ยื่นคำขาดยื่นปฏิญาณเหมือนกับเป็นปฏิญาณนะลัทธิมอนโรขึ้นมาว่าอังกฤษฝรั่งเศส หรือใครก็ตามห้ามมาแตะตรงนี้นะครับแล้วเวเนซุเอลาเนี่ยมันก็เป็นหลังบ้าน ของอเมริกา นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้การที่อเมริกาส่งทหารบุกเข้าไปจับตัวประธานาธิบดีมาดูโรเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆเนี่ยมันไม่ใช่ไปเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามมกรานะครับมันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องซึ่งอเมริกาเนี่ยเขาพยายามล้มรัฐบาลเวเนซุเอลามาตั้งนานแล้วมันยังทำไม่สำเร็จเพราะเวเนซุเอลาเขามี back ดีคือจีนกับรัสเซียเช่นเดียวกับอิหร่านฮะอิหร่านก็คือ pattern เดียวกันเลย นะครับรูปแบบเดียวกันเลยเริ่มจากการ sanction ก่อน จากน้อยไปหามาก sanction ตัวบุคคล นักธุรกิจอ่าข้าราชการตัวบุคคลที่เกี่ยวพันกับอำนาจรัฐเสร็จแล้วก็ไปขยับไป sanction องค์กรอ่า sanction การค้า อ่าห้ามส่งออกน้ำมันเวเนซุเอลาห้ามใช้เงิน ยู เอส ดอลลาร์หนักขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ อิหร่านท่านจะเห็นว่าเดียวกันย้อนกลับไปอิรักลิเบียอะไรมันเริ่มจากอย่างนี้ทั้งนั้น นะฮะทุกอย่างนี่เริ่มแปลกแบบนี้ พอ sanction เสร็จปุ๊บ รัฐบาล โงนเอ่อโงนเงียละ งอนแง่นคุมเกมไม่อยู่ก็จะมีอะไรฮะ ประชาชนออกมาประท้วง ใช่ไหม ประชาชนออกมาประท้วงเนี่ยมันก็มีตัวช่วยจากภายนอกเข้าไปฝังตัวอยู่เดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังเรื่องอิหร่านเนี่ยมันเขาไปถ่ายคลิปมาเหมือนฮ่องกงเลยนะฮะ มันก็จะมี หัวโจกแกนนำเข้าไปคอยบงการอย่างนี้มีอาวุธมีส่งอาวุธให้แอบยิงตำรวจ แพทเทิร์นเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังรายละเอียดเหมือนกันแบบเดียวกันรูปแบบเดียวกันถ้าจับไตได้ออกสักที่หนึ่งนะแล้วมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นแพทเทิร์นนี้เสมอนะฮะ sanction ก่อน เศรษฐกิจไม่ดีประชาชนไม่พอใจไม่พอใจไอ้เซลล์ที่ฝังตัวอยู่ในประเทศต่างๆเหล่านั้นนะก็ยุแย่ให้มีการประท้วงมีการวางแผนนะครับแล้วก็ส่ง พวกแกนนำเนี่ยมาหนุนช่วยถ้ารัฐบาลอยู่ไม่ได้เกิดการจลาจลคุมไม่ได้ก็ล้มไปล้มไปก็เลือกตั้งใหม่เลือกตั้งใหม่คนของตัวเองที่สนับสนุน อ่าอย่างเช่นในกัมพูชาก็อาจจะเป็นสมรังสีนะฮะอย่างที่อื่นๆเขาก็จะมีตัววางของเขาอยู่นะก็จะขึ้นมาปกครองประเทศพอขึ้นมาปกครองประเทศสิ่งแรกที่จะทำนะครับประเทศที่มีน้ำมันก็คือยกสัมปทานน้ำมันให้บริษัทของมหาอำนาจเป็นแพทเทิร์นนี้ แน่นอน แน่นอนคืออันเนี้ย ใครเถียงไม่ได้เลยเพราะว่าคุณดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะฮะมันเป็นรูปแบบนี้นะครับ ถ้ารัฐบาลเขาแข็งการลุกฮือของประชาชนไม่สำเร็จอย่างเช่นอิหร่านอย่างเงี้ยอ่ะทำไงต่อทหารแข็งไหม ถ้าทหารแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายนะครับก็ ให้เงินครับ ท่านนายพล อยากมีอำนาจไหมอ่ายัดเงินเข้าไปส่งอาวุธให้ท่านนายพลก็บอกว่า รัฐบาลเนี้ย ไม่มีเสถียรภาพแล้วนะอ่าปกครองประเทศไม่ได้จะเอายังไง ลาออกไหมอ้าวยังไม่ลาออกทำไมลาออกผมยึดอำนาจอ่านี่อย่างนี้ แบบที่สอง นะฮะหนึ่ง sanction ก่อน sanction เสร็จปุ๊บอ่าประชาชนลุกฮือนะอ่าภายนอกก็เอ่อภายในก็พวกเซลล์ต่างๆที่ฝังตัวก็โหมกระพือนะฮะให้มันเกิดความรุนแรงนะ เอ่อไปพังสถานีตำรวจทำลายทรัพย์สินสถานที่ราชการนะให้มีการ ยึดอำนาจ ไม่สำเร็จนายพลปฏิวัติถ้านายพลปฏิวัติไม่สำเร็จอีกนะฮะถ้าเขาคุมทหารอยู่ในบางประเทศมันก็อาจจะมีรูปแบบนี้อย่างเช่นอัฟกานิสถาน นะฮะปากีสถาน มันรัฐบาลเดียวหรือพม่าเองอะรัฐบาลเดียวเขาคุมไม่ได้ทุกประเทศมันมีชนเผ่าที่มีอำนาจอยู่ในภาคต่างๆเขาก็จะไปหนุนไอ้พวกชนเผ่าเนี่ยรวมตัวกันแล้วมาปฏิวัติอย่างเช่นในกรณีของพม่า นะฮะ ในกรณีของอัฟกานิสถาน และในกรณีปากีสถาน อัฟกานิสถานเนี่ยรวมตัวกันจากเผ่าชนเผ่าต่างๆนะฮะทางตอนเหนือก็คือเขาเรียกกันว่า The Northern Alliance หรือพันธมิตรฝ่ายเหนือนะครับเป็นพวกนักรบมูจาฮิดีนเก่าซึ่งเอ่อเคยต่อต้านโซเวียตยูเนียนซึ่งตอนหลังจะกลายมาเป็นตาลิบันนะครับ รวมตัวกันแล้วก็มารบกับรัฐบาลกลางนะครับหรือไม่ สุดท้ายตั้งมันขึ้นมาใหม่เลยอย่างเช่นกลุ่มไอซิสนะฮะตั้งมันขึ้นมาใหม่เลยเขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบอยู่ๆเขาก็พัฒนาขึ้นมามีก็เป็นกองกำลังเติบโตกล้าแข็งมีทั้งเงินมีทั้งอาวุธสนับสนุนทุกอย่างเขาก็จะมาล้มรัฐบาล นี่อันนี้มันเป็นโมเดลที่ว่าในแต่ละประเทศมันก็มีรูปแบบต่างกันนิดหน่อยแต่โดยคร่าวๆผมสรุปให้ฟังอ่ะมันจะหนีไม่พ้นอย่างนี้แหละวนเวียนแล้วเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยปัจจุบันแล้วก็รวมไปถึงอนาคตได้ถ้าท่านจับโมเดลต่างๆเหล่านี้ได้นะท่านจะวิเคราะห์การปฏิวัติได้ทั่วโลกเลยที่มีมหาอำนาจหนุนหลังนะครับขอย้ำว่าการปฏิวัติที่มีผลประโยชน์ที่มีมหาอำนาจหนุนหลังประเทศนั้นต้องหนึ่งมีทรัพยากร rare earth น้ำมันหรือเป็นที่ตั้งของภูมิศาสตร์ นะครับอย่างเช่นประเทศไทยติดสองฝั่งมหาสมุทรอ่าถ้าขุดคลองไทยเชื่อมออกไปทางทะเลอันดามันได้เนี่ยจีนมีทางออกนะฮะทะลุเลยนะฮะอเมริกาปิดล้อมจีนไม่ได้ละอ่าจะมาปิดล้อมสายสายสร้อยมุกสามเส้นเนี่ย นะมี เกาหลีใต้ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ลงมาข้างล่างจนถึงช่องแคบมาลากาเส้นสองเป็นกวมเส้นสามเป็นฮาวายกว่าจะถึงอเมริกาแต่ฝั่งนี้จีนทะลุออกได้ละนี่ประเทศก็จะแทรกแซงก็ต้องมีสองปัจจัยนี้นะฮะมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์มีน้ำมันหรือว่าทั้งสองอย่างอย่างเวเนซุเอลาเนี่ยผมเล่าให้ฟังละนะครับ อยู่ๆไปจับตัวนิโคลัสมาดูโรนะครับ ก็ในอดีตเนี่ยอเมริกาเขาเดินทางตาม pattern ที่ผมเล่าให้ฟัง สี่ห้า ข้อเนี่ยตามนี้แหละหนึ่ง sanction sanction ไม่สำเร็จอ้าวประชาชนประท้วงสิ ประท้วงก็เอาไม่ลง ใช่ไหมครับเวเนซุเอลายังอยู่ได้จีนยัง support อยู่อเมริกาเอ่อรัสเซียยัง support อยู่โอเคไม่เป็นไรคุณขายเป็น ยู เอส ดอลลาร์ไม่ได้คุณขายเป็นหยวนเราสินค้าไปแลกกับคุณนะฮะรัสเซียก็สนับสนุนด้านอาวุธด้านข่าวกรองนะฮะเอาข่าวกรองคิวบามานะครับมาแทรกซึมอยู่ในหน่วยงานความมั่นคงของ เวเนซุเอลาพลเอกคริสโตเฟอร์ฟิกาโลเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาความมั่นคงเนี่ยซึ่งตอนหลังลี้ภัยนะฮะ ลี้ภัยเพราะเขาจับได้ว่าเป็นหนอนบ่อนไส้ก็ไม่สามารถทำการปฏิวัติได้เพราะว่าข่าวกรองคิวบานี่มันแทรกซึมอยู่เต็มเลย นะฮะฟิกาโลเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยข่าวกรองคิวบาเขารู้หมดแล้วเขารายงานสายรัสเซียสายประธานาธิบดี ทหารปฏิวัติไม่ได้ ก็ตั้ง ฮวนไคโดขึ้นมา ฮวน อ่า กวายโด หรือกวายโดเนี่ยขึ้นมานะฮะ เป็นประธานาธิบดีแข่งกับมาดูโรจะล้มทางการเมืองมีทหารหนุน สิ่งต่างๆเหล่านี้มีคลิปที่ผมพูดไว้เก่าๆ ใครสนใจไปฟังดูได้ ไม่สำเร็จทั้งนั้นนะฮะ ไม่สำเร็จทั้งนั้น สุดท้าย สุดท้ายสหรัฐอเมริกาต้องลงมือเอง เพราะอย่าลืมนะฮะ เวเนซุเอลานอกจากน้ำมัน reserve เป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วเนี่ย ก็ยังมีแหล่งทรัพยากร โดยเฉพาะ rare earth เนี่ย มหาศาลที่รอการขุดค้น มีบางคนเขาบอกว่า เวเนซุเอลาเนี่ย น้ำมันเนี่ยมันเป็น heavy oil มันปน เอ่อ น้ำมันสกปรกปนเปื้อนสูง ต้องใช้ เอ่อ เทคโนโลยีสูงในการกลั่นต้องใช้ต้นทุน ไม่มีปัญหาครับ อเมริกามีเทคโนโลยีทำได้ โอ้โห กลั่นน้ำมันเนี่ย shale oil กลั่นจากชั้นหินก็ยังทำได้ ถูกไหมฮะ เออ ถ้าน้ำมันคุณมี reserve อันดับหนึ่งของโลกเนี่ย เขาก็ต้องยึดแล้ว สุดท้ายอเมริกาก็ขยับ สาเหตุที่มันต้องขยับเวลานี้เนี่ย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะ หนี้สินอเมริกาล้นพ้นท่วมตัว มันจะไปต่อไม่ได้ละนะฮะ เขาก็ต้องยึดน้ำมันเวเนซุเอลาไว้ก่อน หลังจากยึดน้ำมันเวเนซุเอลาไว้เนี่ย มันถึงจะมา เพราะเราอย่าลืมดอลลาร์ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ย เขาเรียกว่า petrodollar หรือว่ามันมีน้ำมันค้ำเงินดอลลาร์อยู่ ใครอยากจะซื้อน้ำมัน อย่างระบบที่ผ่านๆมาในโลกเนี่ย เราทราบอยู่ ใครอยากจะซื้อน้ำมันคุณต้องมี ยู เอส คุณซื้อเป็นหยวนเขาไม่ขายในอดีตนะ ในอดีต ซื้อเป็นเยนเขาไม่ขาย ใช่ไหม ซื้อเอาเงินไทยไปซื้อเขาบอกไม่รู้จักไม่เอา คุณ เพราะฉะนั้นทุกชาติต้องแลกเงินดอลลาร์เก็บไว้ ใช่ไหม ตอนนี้ซาอุเริ่มจะไม่ขายละ อ่า เริ่มขายเงินเงินเป็นหยวนละ เป็นรูเบิลละ เวเนก็เหมือนกัน ขายเป็นเงินรูเบิล เป็นเงินหยวนแลกเป็นทอง เป็น เอ่อ คริปโตอะไรต่างๆ นะ เขาเริ่ม เอ่อ มีวิธีการใหม่ๆขึ้นมาในการซื้อขาย เอ่อ น้ำมันโดยใช้สกุลเงินอื่น หรือใช้วิธีการอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ย เงินดอลลาร์มันจะเสื่อมค่าแบบที่เขาเรียกว่า accelerate เสื่อมค่าอย่างรวดเร็ว มันก็ต้องยึดน้ำมันตรงนี้มาก่อน ถูกไหมฮะ เพื่อค้ำจุนเงินดอลลาร์ บัลลังก์ เอ่อ ของเงินดอลลาร์ต่อไปนะครับ พอยึดเวเนซุเอลาเนี่ย ต่อขั้นแรกเนี่ย ถ้าจะทำสงครามนะครับ แบบคิวบา ยกทหารไปบุกเลย หรือเวียดนาม ยกทหารไปบุก อัฟกานิสถานทหารอเมริกันตายเยอะแยะ ทรัมป์เองในประเทศเนี่ย ตอนนี้ปัญหาเยอะแยะ เราจะเห็นว่ามีการเดินขบวนทุกเมืองเลย ประท้วง ไอซ์ ไอซ์ นี่คือ Immigration and Custom Enforcement Police นะครับ สมัยก่อน Immigration เนี่ยไม่ได้มีสถานะเป็นตำรวจ การปฏิบัติงานเนี่ยยาก เขาก็ยกระดับขึ้นมาเป็น Immigration and Custom Enforcement เป็น Police เป็นตำรวจสังกัดรัฐบาลกลาง ก็จะสามารถเข้าไปปฏิบัติการได้ทุกเมืองทุกรัฐเลย ไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐบาลท้องถิ่นนะฮะ แล้วก็มีข้อขัดแย้งมากมาย เข้าไปจับคนไปอะไรสุดท้ายมีหญิงสาวแม่ลูกสามถูกเจ้าหน้าที่ไอซ์ยิงตาย คนก็มาออกมาประท้วงทั่วอเมริกา นะฮะ แล้วไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องยาเสพติด คนเป็นไร้บ้าน คนเป็นยืนเป็นซอมบี้ยืนอยู่ตามแหล่งต่างๆของเมืองใหญ่ๆเนี่ยชิคาโกนิวยอร์กอะไรเงี้ย มัน โอ้โห สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พบเห็นกันได้โดยปกติในในอเมริกาไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่ดูคลิปใน YouTube ก็ได้ครับ ท่านก็จะเห็นภาพเหล่านี้ สังคมอเมริกาตอนนี้ก็แย่ละ เสื่อมโทรมลงเยอะ ทรัมป์แกก็พยายามแก้ปัญหาหนึ่งอย่างที่บอกนะยึดเวเนดึงน้ำมันมานะฮะแล้วก็ตัดอิทธิพลจีน อิทธิพลรัสเซีย ออกจากหลังบ้านของอเมริกาตามลัทธิมอนโร แล้วถ้าเวเนไปไม่ได้ คิวบาซึ่งเป็นหนามยอกอกหนึ่งเดียวของหลังบ้านอเมริกาเนี่ยห่างจากฟลอริดาน่าจะประมาณสองร้อยกว่าไมล์เท่านั้นเองนะฮะใกล้นิดเดียวซึ่งโซเวียตก็เคยเอาขีปนาวุธไปตั้งที่คิวบาเนี่ยเนี่ยแหละเขาก็จะคิดว่าถ้าถ้าเวเนไปไม่ได้ต่อไปคิวบาก็ล้ม แล้วก็จะใช้วิธีเดียวกันคือบุกเข้าไปยึดคิวบานะฮะเหมือนเวเนซุเอลาแต่ทีนี้เวเนซุเอลาเนี่ยมันก็ใช้ข่าวกรองทหารนะครับ ใช้นายพลที่อยู่ใกล้ชิดมาดูโรเนี่ยชี้เป้าให้แล้วก็ปิดสัญญาณเตือนระบบเตือนภัยนะฮะแล้วก็ เอาหน่วยพิเศษหรือเดลต้าฟอร์สเนี่ยไปจับตัวประธานาธิบดีมาดูโรมาแล้วก็ไปขึ้นศาลที่อเมริกา อย่างที่ผมบอกเขาทำมาหลายครั้งแล้วสมัยก่อนนายพลนอเรกาที่ปานามาเขาก็ทำอย่างนี้ นะครับลิเบียกัดดาฟีอันนั้นคือจัดการตรงนั้นเลยไม่ต้องมาขึ้นศาลแล้วเสียเวลาซัดดัมฮุสเซนก็จัดการตรงนั้นเลย นะฮะ อ่ากรณีมาดูโรก็จับตัวมานะฮะไม่ต้องบุกก็คือฐานอเมริกาไม่เสียชีวิตแม้แต่คนเดียว ประหลาดไหมใช่ไหมเขาก็ใช้วิธีการแบบนี้แหละว่าเออใช้หน่วยข่าวกรองนะประสานกันรู้ว่าประธานาธิบดีอยู่ไหนส่งหน่วยจู่โจมเข้าไปจับตัวมาเลยอ่าแล้วก็มาขึ้นศาลที่อเมริกาแต่การกระทำแบบนี้จริงอยู่ว่ามันมีข้อดีคือ ประชาชน ต่อต้านน้อยเพราะว่าอะไรหมายถึงคนอเมริกา เพราะอะไรฮะเพราะว่าปฏิบัติการแบบนี้มันไม่เสียชีวิตศาลฐานอเมริกาเยอะมันไม่ใช่สงครามยืดเยื้อที่ทุ่มงบทุ่มเงินลงไปแยะนะฮะมันปฏิบัติการเสร็จปุ๊บจบเลยอ่าแรงต่อต้านก็จะน้อยแต่ คุณก็จะคุมสถานการณ์ในเวเนซุเอลาไม่ได้ อย่างที่ผมบอกอะเวเนซุเอลาเนี่ยเขาจีนรัสเซียหนุนอยู่เขาก็แข็ง คุณจะคิดจะประท้วงนะให้คนล้มรัฐบาลก็ล้มเหลว จะให้นายทหารยึดอำนาจก็ล้มเหลว คือมันมันมันไม่มีทางอื่นเลย มันเหลือทางเลือกสุดท้ายเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ที่ผมบอกอะอเมริกาต้องบุกเอง บุกเองจะบุกยังไงให้เสียหายน้อยก็ใช้วิธีนี้แหละนะฮะแต่ว่าพอวิธีนี้คุณจับตัวเสร็จคุณถอนพอถอนเนี่ย ในประเทศเนี่ยเขายังคุมสถานการณ์ไม่ได้ศาลเวเนซุเอลารีบตั้งรองประธานาธิบดีขึ้นมาเป็นรักษาการ แล้วรองประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาด้วยกับอเมริกา นะครับ ฐานเวเนซุเอลาก็ยังเป็นปึกแผ่นเหมือนอิหร่าน นะฮะ นะครับตอนนี้ไอ้เจ้าตัวนายพลที่ว่า เอ่อชี้เป้าประธานาธิบดีให้สหรัฐอเมริกาโดนจับเรียบร้อย นะฮะถ้าอเมริกาคุมสถานการณ์ได้นายพลคนนี้จะไม่มีวันโดนจับเป็นอันขาดและเดี๋ยวก็จะมีการกวาดล้างเสร็จแล้วผมก็ยังคิดไม่ออกว่าที่อเมริกาบอกเดี๋ยวจะส่ง รัฐมนตรีในพีทเฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเข้าไปคุมบ่อน้ำมันเวเนซุเอลาเนี่ยแล้วก็มาโครูบิโอเนี่ยสองคนเนี่ย จะจะทำได้ยังไงนะฮะผมยังคิดไม่ออกนะเนี่ยตอนคุณคุณอาจจะส่งทหารเข้าไปรบกับเวเนซุเอลาอีกเหรอตอนเนี้ยหรือหรือจะจะส่งหน่วยเดลต้าฟอร์สไปจับใครอีก ตอนเนี้ยผมถึงบอกไงผมเคยพูดว่า อย่ามั่นใจนะว่าอเมริกา จะชนะยังไม่จบนะครับยังไม่จบอาจจะมีการต่อรองกันว่าอ่ารัฐบาลใหม่อาจจะยอมแค่นี้นะแค่นี้นะอย่างอื่นอย่ามาแตะต้องมีการคุยกันนะฮะแต่ผมเชื่อว่าอเมริกาได้ไม่เยอะหรอกสิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณหวังว่าคุณจะเอาทั้งหมดนะฮะทั้งสัมปทานน้ำมันยึดหมดเลยแล้วก็แหล่งแร่แร่เอิร์ธอะไร จะไปตั้งฐานทหารอะไรที่เวเนซุเอลาผมคิดว่าเขาไม่ยอม ผม ผมถึงบอกไงถ้าคุณไปบีบเขามากเดี๋ยวก็ต้องรบกันอีกนะฮะอเมริกายังไม่ชนะนะครับที่เวเนซุเอลาแต่ตอนนี้ต้องพักรบก่อนเพราะว่ามันมีเหตุการณ์กรีนแลนด์ขึ้นต่อจากเวเนซุเอลาเขาก็จะไปเล่นกรีนแลนด์ต่อ กรีนแลนด์มีความสำคัญยังไงนะฮะ กรีนแลนด์เนี่ยมันอยู่ไปทางขั้วโลกเหนือนะครับ ขั้วโลกเหนือพื้นที่ใหญ่โตแต่ถ้าเราดูในพื้นที่ แผนที่โลกเนี่ยลูกโลกจะเห็นว่ากรีนแลนด์ใหญ่มากจริงๆอ่ะไม่ได้ใหญ่แบบนั้นหรอกแต่ว่าเนื่องจากข้อจำกัดในการ ทำแผนที่โลกซึ่งมันเป็นพื้นผิวโค้งนะฮะประเทศที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเนี่ยมันก็จะถูกบีบให้เล็กลงประเทศที่อยู่ทางตอนเหนือกับตอนใต้เนี่ยมันก็จะขยายขึ้นใหญ่เพื่อให้มันทำเป็นแผนที่ในลักษณะกลมได้นะครับจริงๆไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่มีความสำคัญทางเชิงยุทธศาสตร์มีความสำคัญทางเศรษฐกิจสองมิตินะฮะ ในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยอย่างที่เราทราบอยู่ทรัมป์ต้องการรวบ ประเทศ ทั้งทวีปอเมริกาเข้ามาอยู่ภายใต้การปกครองของสหรัฐนะครับเขาตอนแรกเขาจะเอาแคนาดาใช่ไหมฮะถ้าเอาแคนาดาทรัมป์ก็ต้องรบกับอังกฤษ เพราะแคนาดาเนี่ยเขาไม่มีประธานาธิบดีนะเขามีแต่นายกนะ อ่าประธานประมุขสูงสุดของแคนาดาคืออะไรฮะ คือกษัตริย์อังกฤษ อ่าควีนอลิซาเบธสมัยนี้ก็เป็นอะไร King Charles นะครับเป็นผลประโยชน์ของอังกฤษอยู่ๆทรัมป์จะมายึดเหมือนอย่างจะยึดเดนมาร์กในเวลาเนี้ยอังกฤษเขาก็ไม่ยอม ถูกไหมครับแคนาดาก็ ตอนนั้นต่อต้านทรัมป์ค่อนข้างหนักสู้นะครับทรัมป์ก็ลามือแคนาดาไว้ก่อนอ่าไปเอาเวเนซุเอลาก่อนถ้าเวเนซุเอลายึดได้แล้วคิวบาก็จะล้มเป็นรายต่อไป แต่ตอนนี้เวเนซุเอลา ยังไม่จบ ยังไม่รู้เหรียญมันยังหมุนอยู่ มันยังไม่รู้ว่าจะออกเหนือออกก้อยเขาก็ไปกรีนแลนด์ นะฮะทรัมป์ก็บอกว่ากรีนแลนด์เนี่ยจะต้องเป็นของอเมริกา จริงๆแล้ว กรีนแลนด์สหรัฐอเมริกากับเดนมาร์ก ก็มีสัญญากันตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าห้าหนึ่งแล้วอเมริกาจะไปขอตั้งสถานีวิจัย ในในกรีนแลนด์จะขอไปตั้งฐานทัพจะขอไปตั้งชุมชนหรือแบบอะไรจะทำอะไรเดนมาร์กเขาก็พร้อมจะอำนวยความสะดวก ทุกอย่างอยู่แล้ว ทำไมจะต้องไปยึดตรงนี้ต่างหากที่เป็นคำถามนะครับกรีนแลนด์เป็นที่อยู่ของชนพื้นเมืองหน้าตาเหมือนเอเชียเนี่ยเขาเรียกชนเผ่าไอนุก็เหมือนกับเอ่อเป็นเครือญาติกับพวกเอสกิโมพวกไอนุของญี่ปุ่นที่อยู่ทางตอนเหนืออะไรเป็นอย่างเงี้ยคือหน้าตาเป็นคนเอเชียแต่อยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นน้ำแข็งพลเมืองก็นิดเดียวนะฮะกรีนแลนด์ก็อยู่แบบ ไม่ได้ปกครองตัวเองอ่ะก็ก็คือแบบเป็นประเทศ independent มันก็อยู่ลำบากนะฮะคนมีอยู่สักถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ ห้าหมื่น กว่าคนนั่นเองก็มารวมกับเดนมาร์ก เป็นอยู่ภายใต้ความปกครองของเดนมาร์กนะฮะเขาก็มีรัฐบาลของเขาแต่ว่า เดนมาร์กเนี่ยเป็นประเทศใหญ่นะคุมอีกชั้นหนึ่งเหมือนเหมือนเอ่อเหมือนภูฏานกับอินเดียอย่างเงี้ยอ่าเป็นรัฐในอารักขาพูดอย่างนี้ดีกว่าเหมือนฮ่องกงกับจีน ลักษณะนี้เขาก็อยู่กันมาตั้งนานเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ การทหารกับการต่างประเทศนะฮะกรีนแลนด์ก็เดนมาร์กก็คุมอยู่เพราะฉะนั้นจะเจรจากับกรีนแลนด์นะครับต้องเจรจากับเดนมาร์กในทางต่างประเทศ รัฐบาลสหรัฐอเมริกากับ เดนมาร์กเนี่ยเขาก็มีข้อตกลงกันตั้งแต่ปีห้าหนึ่งอย่างที่ผมบอกแล้ว อ่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร